What the hell ว้าวว้าว Holy crap Hello Hello
仮想の質量を押し出す。挙式。
โว้
紫。
ว้าว สวัสดีครับผู้ชม Channel นะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะครับผู้ชมว่าทำไมถึงผมทำเสียงตกเมื่อกี้เพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยของผู้ชมมันทำผมร้องไห้ไปตั้ง2 ครั้ง เฮ้ยโอ้ my god ท่านผู้ชมครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผู้ชมไปตอนที่4กันเลยผมแอบไปร้องไห้คนเดียวตั้ง5 ครั้งเลยนะครับผู้ชมกับความตายของแฟนเก่าผม Mappa ถ้าผมสามารถข้ามได้นะครับผู้ชมผมจะข้ามทันทีมันดันถ้าเริ่มเป็นซีนใหม่ผมก็เลยไม่สามารถข้ามไปได้ โถ่เว้ยขอลองละขอให้ไม่ได้เห็นหน้าริโกะก็เถอะนะแค่นั้นก็พอแล้วถึงแม้ว่าผมจะคิดถึงเขาเป็นเวลา1 สัปดาห์ก็เถอะนะครับผู้ชมแต่เขาตายอ่ะ
帰ろう、リコちゃん。
No no อย่าพูดอย่างนั้นโอ้ my god แต่บทมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนะเฮ้ยทำใจเถอะ NP นี่แหละ enemy ทำไม Mappa จะแกล้งผมเลยเนี่ยโถ่ย ไม่ทำไมทำแบบนี้ Mappa โถ่เว้ยนี่นะครับผู้ชมน่าจะเป็น turning point ที่เจโทกลายเป็นตัวร้ายละมั้ง อย่าโถ่ยแล้วขอ
リコちゃん。
ทำไมถึงทำกับข้าแบบนี้ ไม่ได้ความรู้สึกเหมือนผมกำลังจมน้ำเหมือนกับในตอนที่แล้วเลยเนี่ย
はい、お疲れ。
ใครสั่งใครสั่งผมพูดมุกไม่ได้เลยนะครับผู้ชมผมเห็นแฟนเก่าผมตายเนี่ย
解散解散。
なんでお前がここにいる？
なんでって。ああ、そういう意味ね。
อ๋อโซยูอิมิเนะ
五条悟は俺が殺した。
โคโจซาโตรุะ เรโครุสตัง
そう。
ชิคสกาชีเน่ let's go let's go let's go yes แล้วพ่อเมกุมิก็ยืนอยู่เฉยๆรอรับการโจมตี Holy crap โอ้โหไม่อย่าฆ่ามังกรของข้าเกโทคงจะโคตรเสียดายเลยนะครับผู้ชม โอ้โห genius เฮ้ย genius โอ้ตอนนี้ผมกำลังสันนิษฐานนะครับผู้ชมเกโทกำลังลากพ่อเมกุมิไปหาท่านเทนเกนแล้วก็ให้ท่านเทนเกนฆ่าพ่อเมกุมิเลยนะครับผู้ชมโอ้โหสุดยอด โคตรเท่เลย แล้วพ่อเมกุมิไปฝึกเป็น assassin ตอนไหน เกโทอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เอาเฮ้ยหายไปแล้วเกโทเนี่ยคงจะรู้สึกผิดในช่วงพริบตาใช่ไหมที่เจ้าเข้าไปที่นี่แล้วเข้าไปได้ยังไงนะครับผู้ชมเดี๋ยวว่าท่านเทนเกนกำลังป้องกันที่นี่อยู่ โอ้โหโคตร badass โคตรเท่เลยไอ้พ่อเมกุมิเนี่ยดู
焦んなよ。
What the heck แล้วหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับผู้ชม มันก็ยังโผล่ intro แบบนี้อยู่ Holy crap ลอยแม่บ้านล่ะอย่าบอกว่าแม่บ้านโดนพ่อเมียฆ่าไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่ารอดนะ แต่ถ้าเกิดว่ารอดนะ เพราะเขาเป็นคนที่เลี้ยงดูแฟนเก่าของผมมาตั้งแต่เด็กไงครับผู้ชมยิ่งกับผมที่คบเขามาตั้ง8 ปีอีกนะครับผู้ชม
扉の位置さえ分かっちまえば、あとはざる。
ตอนนี้นะครับผู้ชมเกโตกำลังบอกว่าเฮ้ยข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า
呪具の呪力で透明人間じゃなくなっちまう。
โอ้โหเกโทเกโอ้ my god โอ้โหเกโทกำลังทำปากมากี่มาอยู่นะครับผู้ชมผมจะพยายามไม่ทำพูดในช่วงนี้ก็แล้วกัน โอ้โหโอ้โคตรน่ากลัว
話の続きだ。俺は
เดี๋ยวฮะ อย่าบอกนะว่าพ่อเป็นคนกินวิญญาณคำสาปเข้าไปแล้วทำไมพ่อเป็นคนไม่ฆ่าเกโทตั้งแต่แรกทำไม ในเมื่อภารกิจสำเร็จลุล่วงแล้วทำไมถึงเจ้ายังเล่นกับเกโทอยู่
皆まで言うな。それじゃあ
เฮ้ยโคตรเท่เลย
呪霊に
What the heck ไม่ใช่เท่หมดเลยนะครับผู้ชมหมดเท่เลย
合図を落とす。
เนี่ย
なぜ
โอ้ไม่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 
私たちは毛ほども残影を残さなかった。
集積即席。
โอ้โหเกโทตอนนี้เกโทโดน slap with reality เลยนะครับผู้ชมเกโทเอาแต่คิดเรื่องวิญญาณคำสาปคำสาปคำสาปนะครับผู้ชมแต่ไม่ได้คิดเรื่องรอยเท้าที่ตัวเองกำลังเดินผ่านมาตอนนี้เกโทรับไม่ได้เลยนะครับผู้ชมตอนนี้มือเกโทเรืองแสงเป็นสีฟ้าละ
途中に女性が一人いたはずだ。彼女はどうした？
ん？
โอ้ไม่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 อย่าอย่าอย่าทำให้มรดกของแฟนเก่าผมมันตายเลยนะขอร้องอย่า อย่า
多分
ไม่ โถ่แม่บ้าน
そうか。
แม่บ้านคือเสี้ยว 1% ที่เหลือที่อยู่กับแฟนเก่าของผมซึ่งผมไม่อยากให้แม่บ้านตายตอนนี้
死ね。
โอ้ เอาเลยมังกรนี่ยังไม่ตายเหรอเนี่ย Holy crap What the hell เฮ้ยอันนั้นมันไอตัววิญญาณคำสาปใน Jujutsu Kaisen ซีโร่โอ้โหเกโทตัวละครที่มีพลังโกงสื่อเรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่าพ่อไม่โกงกว่าหรือเปล่า โอ้โห ลำแสงอย่างกันว่าดู Star Wars อยู่เลย อย่าไม่มังกรค่ะ โอ้ my god
指令操術。
What the hell
不合だな。
โอ้โห นอกจากโยไว้โหมดของโกโจนะครับผู้ชม มันก็ยังมี
不合だな。
อูโนดานะ ผมจะแค่สองคำนี้นะครับผู้ชมพูดกับคนที่ผมเคย beat up ไป ถึงว่าจะไม่มีก็เถอะนะครับผู้ชมผมแค่พูดเพ้อเจ้อ What เกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไร โอ้ ไอตัวนี้ อิว โอ้โห โอ้โหมาดูกันสิว่าพ่อไปกูไปทำไมกับการโจมตีทางจิตใจ
質問に答えるまでお互いに不可侵を強制する簡易領域か。ここはあえて趣味じゃねえ。
เฮ้ย โอ้ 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 my god ทำ damage ให้พ่อไปกูไม่ได้ด้วย
そういう感じね。
โอ้โห โคตรเท่เลย โอ้โห yes
呪そう
yes นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
報復
ขโมยของไอ้พ่อเมื่อกี้มาเลย แต่เมื่อกี้พ่อมันก็ไม่ก็เอาอาวุธออกมานี่นะ แถมเป็นอาวุธที่ฆ่าโกโจด้วยนะครับผู้ชม
だが武器庫は抑えた。
อย่าไปโดนมือเกโทแล้วก็กัดงึมมือเกโทหาย
あとは物量でゴリ。
โอ้ no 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 อย่านะ อย่าฆ่าเกโทเลย อย่าฆ่าเกโทเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่า อ้า no no อ้า no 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 โอ้โห What the fuck ไม่ no What the ไม่เกโทอ่ะ
寿司なら死なねえ程度に。
โอเค โอ้ What the heck นี่มัน plot armor หรือว่ายังไงเนี่ย นี่นะเรื่องเหตุผลที่พ่อไม่กูไม่ฆ่า เฮ้ยถ้าว่าแฟนเก่าผมมีธาตุแห่งเย็นอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะ ความตายของแฟนเก่าผมก็คงจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
ここで面倒事は避けたい。親に恵まれたな。
อ้าว
だが。
มาอ้าวแม่ป้าจะเก่งอะไรผมไปอะไรนักหนาเนี่ย เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับเขานะครับผู้ชมผมยังไม่ได้บอกลาเขาเลย อย่างน้อยนะครับผู้ชม 4-5 วินาทีนี้ อย่างน้อยนะครับผู้ชมนี่ก็น่าจะเป็นการจากลาของผมให้ก็แล้วกัน
呪術も使えねえ俺みたいな猿に負けた。
อ้า อ้า โกโจ ฮะ
ああ、恵みって。
What the heck นี่มันอะไร นี่มันอะไร นี่มันอะไรทำไมถึง Mappa คิดจะเล่นตลกกับผมเลยไงหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ฆ่าเกโทฆ่าโกโจฆ่าแฟนเก่าผมไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว โกโจเจ้ายังรอด เจ้ารอดได้ยังไง yes yes ไปขายพ่อไม่กันไม่ไรเรามีขนาดก็ยังเป็นสีดำอยู่ด้วยนะครับผู้ชม เฮ้ยขอร้องลาไปฮิวแฟนเก่าผมเลยได้ไหม What is this? ฮะ
せ
ไม่ เอาเฮ้ย กลับมาแล้วเหรอเนี่ย No เราไม่
うん、確かに。金の
Who are you? Who are you? ไอ้มะเร็งบนหัว
さすが教祖様、太っ腹だね。
What the fuck?
教祖じゃねえ。
โถ่เอ้ยหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับผู้ชมก็มาที่ perspective ของตัวร้าย โถ่เอ้ย
ノリティに対する道徳基盤を説いたのが始まりだ。
เราประชาชนไทยทั้งหลายนะครับผู้ชมที่นับถือศาสนาพุทธกันทั้งนั้นถ้าไปถึงในโรงเรียนไม่เห็นมีสอนท่านเทนเกนเลยครับผู้ชมถ้าผมมีสอนท่านเทนเกนนะผมจะเคียดแค้นเขาไปตลอดชีวิตเลยนะครับผู้ชมเพราะเขาเป็นสาเหตุที่ต้องทำให้ในกลุ่มแฟนเก่าผมต้องมาตายผมคงจะขึ้นเสียงแบบทั้งตอนเลยนะครับผู้ชมผมขอโทษด้วยผมไม่ได้ขึ้นเสียงกับท่านผู้ชมนะครับผู้ชมแต่ผมขึ้นเสียงกับตัวละครโดยเฉพาะท่านเทนกินแล้วก็พ่อเมกุมี่เนี่ย
経典に示された
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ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 อย่ามาแฟนกับผมก็แล้วกันโอ้ยนี่ผมขี้คิดมากไปหรือเปล่าเนี่ย
タブー。絶対的一神教へと成り果てた万
อย่ามามัดแฟนกับผมอย่างนั้นเฮ้ยไอ้มะเร็งบนหัวเป็นมะเร็งไตเลยไหมข้าจะฆ่าเจ้า อย่า
かといって行動が過ぎれば術師に潰される。もうやけくそだったのだよ、我々は。
ใช่หมดหนทางไปได้เลยหมดหนทางที่จะทำอะไรแฟนเก่าผมด้วยเถินนะ
財布の紐も緩むという。
อะไรอะไรอะไรอย่าเพิ่งเอาถุงยางออกมาตอนนี้นะอย่าไปข่มขืนเขาเลยขอร้อง
もし天元が暴走すれば立ち行かなくなるのは人間社会かもしれねえぜ。
星とともに落ちるのならばやむなし。
ช่วยไม่ได้ โอ้โหไอ้มะเร็งบนหัวคือเจ้าเป็นมะเร็งบนหัวไปแทนที่สมองแล้วใช่ไหมข้าเกลียดเจ้าเหลือเกินไอ้มะเร็งบนหัวนี่
Emotional damage.
แต่เขาก็ตายไปจริงๆนั่นเลย NP ยอมรับให้ได้เถอะนะแฟนเก่าของนายตายแล้ว และท่านผู้ชมครับ และท่านผู้ชมดูหน้าของพ่อมีสิครับผู้ชมหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด อย่างน้อยนะครับผู้ชมโกโจเกโตที่โอชิโนโกะเกิดมาเป็นลูกโอชิขึ้นมานะครับผู้ชมอย่างน้อย ฆ่าอย่างน้อย1 ใน 3คนนี้ได้ไหมถ้าโกฆ่าได้นะผมจะโคตรสะใจเลยถ้าผมเข้าไปในอนิเมะได้นะผมจะเข้าไปฆ่าอย่างน้อยไอ้คนนี้ที่แข็งแกร่งน้อยที่สุดก็แล้วกัน What the อะฮะฮะ ไอพ่อเป็นกูมิกับซูบุรีไก นี่ไม่ใช่เกมนะไม่ใช่แบบทำท่าอีโมจิทอนกำลังเล่นเกมแบบทำท่าฟอร์ตไนท์เล่นทำต่อสู้กันอยู่นะเจ้าอีกคิดสิว่าการตายของคนอื่นสามารถ respawn ได้แฟนเก่าผม respawn ไม่ได้หรอกนะเฮ้ย
なんであん時メイド殺さなかった。
ฮะ เมตอนไม่ตายใช่ไหม
適当にと。
Yes แต่อย่างน้อยแม่บ้านอย่าฆ่าก็แล้วกันแต่แม่บ้านมันก็ไม่ได้โผล่ในปัจจุบันใช่ไหมเฮ้ยก็จะตายอยู่ดีใช่ไหม
つか仲介役こき使ってんじゃねえよ。
หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมพ่อมันก็มีกับไอ้สูบบุหรี่กายกำลังอยู่บนต้นไม้แสงแดดจ้าลงมาแล้วก็มีเสียงนกแบบสดใสสดใส หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด ว้าว สุดยอดมากเลยนะครับคุณผู้ชม
その金で飯食おう。
やだよ、お前男におごんねえじゃん。
สองคนอย่างกูเป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับคุณผู้ชมขอให้ในไม่นานนะเพื่อนสนิททั้งสองคนนี้โดนแตกหักไปในภายในตอนนี้ด้วยเถอะนะ ฮะอะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะครับรู้สึกว่าเป็นพลังของเกโทหรือว่าพลังของท่านเทนเกต ว้าวว้าวว้าว Holy shit เกตเอ้ยโกโจ What the fuck ได้ยังไง
よう、久しぶり。
What the heck
マジか。
大マジ。
What โกโจโคตรน่ากลัว น่ากลัวพ่อ น่ากลัวพ่อมันก็มีอีกนะครับผู้ชมฮะ
元気ピンピンだよ。
反転術式。
โอ้ ถ้ากูใช้อาคมย้อนกลับได้แล้วใช้อาคาได้หรือยัง
せっかい。お前に喉ぶち抜かれた時、
What the heck
せっ
What the heck นี่ไม่ใช่ที่ใส่โกโจนะครับผู้ชมโกโจปกติคนจะแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยแต่นี่เงี้ย เงี้ย นี่ไม่ใช่โกโจนี่ไม่ใช่โกโจครับผู้ชม
かい。反撃は諦めて反転術式に全神経を注いだ。
โอ้ยอย่างนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่นะครับผู้ชมผมกำลังโดนผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่ากำลังต่อยผมแบบยังไม่ยั้งเลยนะครับผู้ชมและกัดจะฆ่าผมหรือไม่ก็โจรบุกบ้านแล้วก็จะมาฆ่าผมนะครับผู้ชมผมจะตั้งรับอย่างเดียวนะครับผู้ชมแล้วก็คิดแต่เรื่องอาคมย้อนกลับก็แล้วกัน
呪力は負のエネルギー。
อ๋อ
肉体の強化はできても再生することはできない。だから負のエネルギー同士を掛け合わせて。
โอ้เฮ้ยโคตร genius เลยโคตรจริงเลยนะครับผู้ชมลบคูณลบเท่ากับบวกแล้วก็มันก็จะฮิวตัวเองได้
なあ、それが反転術式。
Let's go โกโจ มาดูกันสิว่าหลังจากนี้ไฟซีมันจะเป็นยังไง ผมไม่ใจตะโกนแล้วนะครับผู้ชมแต่ ผมจะพูดคำที่มันเงียบๆที่สุด แล้วก็สะเทือนอารมณ์ที่สุดให้ก็แล้วกันนะครับผู้ชม โกโจ ฆ่ามันเลย แล้วโกโจเป็นอะไรโกโจโดนเทสมองจนโง่ไปแล้ว เอาเลยเอาเลยฆ่าพ่อไปกูพี่ฆ่าพ่อไปกูพี่ What the fuck อะไรเนี่ยโกโจ
化け物。
อย่างก็เป็นพระเจ้าเฮ้ยอีกตั้ง5 นาทีกว่าๆนะครับผู้ชมกับไอ้ฉากสู้โกโจ vs พ่อเมกุมิเนี่ยตอนนี้นะครับผู้ชมผมรู้สึกผมกำลังโคตรบ้าโคตรคลั่งกับโกโจเลยนะครับผู้ชม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหพ่อเมกุมิ DIY ภายในพริบตานะครับผู้ชม
すべて問題なし。
Oh no What the heck What the fuck โกโจเจ้าเป็นอะไรเนี่ยวันนี้เจ้าไปชักว่าวมากี่ครั้งเลยเนี่ย
違和感。殺す。
เทีย character เลย ไม่เดี๋ยวเพลงนี้กลับมาถึงแม้ว่าโกโจจะโคตรบ้าโคตรคลั่งนะครับผู้ชม แต่ผมก็ยังรักโกโจอยู่ดีเพราะโกโจ เขารักอามาริโกะยังไงล่ะครับผู้ชม
ごめん、天内。今はただただこの世界が心地いい。
เจ้าพูดอย่างนั้น อย่างก็ตัวเองจะไปตายเลย
天上天下、唯我独尊。
โอ้ ถ้าไม่กินอะไรนะครับผู้ชมผมทำตามเลยเนี่ย ทิ้งเก่งทังกังข้าคือประเสริฐที่สุดว้าวว้าว Holy crap ฮัลโหลพ่อ
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す挙式。
โว้
紫。
ว้าว ไหนดูสิขอดูระเบิดหน่อยขอดูระเบิดโอ้โอ้โอ้
違和感。
ถึงแม้ว่าการต่อสู้จะแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่มันแสดงถึงมุมที่ผมไม่รู้จักของโกโจอ่ะมันก็เลยเติมเต็มผม100%ในกับฉากสู้เมื่อกี้
目の前には覚醒した無下限呪術の使い手、おそらく現代最強となった術師。
โอ้
否定したくなった。その頂点を。
อะไรอะไรอะไร
自分、
โอ้
その時点で負けていた。
โอ้แมน ถึงแม้ว่าทุกๆอย่างนะครับคุณผู้ชมที่พ่อเวกุมิได้ทำลงไปอย่างเช่นฆ่าโกโจฆ่าแฟนเก่าผม ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ก็เถอะนะครับคุณผู้ชม แต่ผมคิดว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่พ่อเมกุมิจะกลายเป็นคนอะไรแบบเนี้ย คือพ่อเมกุมิอ่ะมันก็มีอดีตที่มันน่าเศร้าเหมือนกันคือผมก็โคตรจะเห็นใจเขาแล้วก็โคตรจะเกลียดเขาเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นข่าวเดียวกัน เอาไง จะเอามากินเหรอ
それは捨てたろ。
โอ้โห
最後に言い残すことはある。
โอ้ โกโจ ถึงไม่ว่าอยากจะให้นายฆ่าพ่อมือไปกดเถอะนะ แต่มันก็ไม่อยากให้ฆ่า อยากให้เขาเลี้ยงดูเมกุมิฟูจิโกโร่ให้เกิดมาเป็นคนที่ดีกว่านี้
ねえよ。
โอ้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  เอ่ยปากออกมาเลย เอ่ยปากออกมาเลยบอกเลยว่าโกโจให้ไปเลี้ยงดูเมกุมิด้วยใช่ไหมใช่ไหม
2、3年もしたら
นั่นนั่นนั่น
俺のガキが全員家に売られる。好きにしろ。
ไม่พ่อเมกุมิ บอกเลยว่า ตัวละครที่เคยเอาชนะโกโจได้ที่เพียงหนึ่งเดียว ได้ตายไปแล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมถึงผมเศร้ากับความตายของพ่อเมกุมิ ทั้งที่ผมเกลียดเขาเข้าไส้อยู่แล้ว ฮะ จบแล้ว แถมมี end credit อยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม เกโททำไมเจ้าถึงไม่กลายเป็นลูฟี่แล้วลูฟี่น่าจะกำลัง crying in the corner อยู่นะครับผู้ชมเพราะโคตรจะอิจฉาเกโทเลย เกโท โถ่เอ้ยนี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่เกโทกลายเป็นตัวร้ายสินะ แล้วทำไมมันเป็นสีแดง เกโท เกโท นายดูอย่างกับว่าเป็นตัวร้าย 100% แล้วตอนเนี้ย และโกโจล่ะถ้าโกไม่เจอกับโกโจจะเป็นยังไง อะไร ฮะ What ฮะ อะไร What the heck แต่อย่าบอกนะครับผู้ชมว่าโกโจ กำลังช่วยลัทธิบังเซอยู่
遅かったな、スグル。
โอ้ทั้งสองคนนี้เจอกันแล้วเกโทจะเกลียดโกโจหรือเปล่าตอนนี้ผมมีลางสังหรณ์แบบนั้นนะครับผู้ชมหรือจะกลับเป็น best friend ระหว่างดารุริยูจิกับ ROE
サトルだよな。
แล้วทำไมถึงเกโทกลายเป็นตัวร้ายอย่างน้อยเพื่อนสนิทของนายก็ยังอยู่ตรงหน้านายแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วทำไมถึงนายกลายเป็นตัวร้ายช่วยบอกข้าที
翔子には会えたんだな。
ああ、直してもらった。
อ๋อโอเคโอเคโอเค อย่างน้อยเกโทหรือว่าโกโจช่วยมาบอกโชโกะด้วยนะว่าให้ไปช่วยแผลนั้นกับลูฟี่ด้วยลูฟี่เขามีแผลนั้นเป็นเวลา2 ปีแล้วเนี่ย ฮะฮะตกใจหมดเลยเพราะว่าแฟนเก่าเขายังมีชีวิตอยู่
スグル、
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
こいつら殺すか？今の俺なら多分何も感じない。
ฮะ อะไรอะไรเกโท
いい、
เกโทเป็นไร
見たところ、ここには。
一般教徒しかい
ตอนนี้ผมเริ่มโคตรจะเสียวแล้วนะครับคุณผู้ชมว่า เกโทจะกลายเป็นตัวร้ายตอนไหนก็ได้เลยเนี่ย
じき解体される。
อย่า อย่าเฮ้ยเฮ้ย
それ。
What the heck is this? มันควรจะสลับกันไม่ใช่เหรอดูอย่างกับว่าโกโจกลายเป็นตัวร้ายเลยเนี่ยอย่าอย่าอย่าไม่เกโทไม่ไม่ ไม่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  อ้า
特に術師にはな。
意外な 人 間をディス
What the fuck?
ってて薄っ ぺらいって。
What the fuck? ตอนต่อไปมันจะเกี่ยวกับที่เกโทกลายเป็นตัวร้ายใช่ไหมเนี่ยโถ่เอ้ย ดูโอทั้งสองคนน่ะน่าจะกำลังอยู่ใน stage ที่โคตรจะต่ำสุดในชีวิตของตัวเองแล้วนะครับคุณผู้ชมแบบ ตอนนี้มันอะไรเนี่ยครับคุณผู้ชม แต่ผมก็ยังฟินเหมือนเดิมนั่นแหละครับคุณผู้ชมกับที่พ่อมุยกุยมันตายไปใช่ไหมแล้วก็ตอนที่โกโจมันกลายเป็นแบบเอ๊ะตัวบ้าคลั่งตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ก็ไม่มากแล้วครับคุณผู้ชมงั้นผมไปก่อนแล้วครับ